จะยังไม่ไปลงลึกขนาดนั้นนะครับเพราะว่าสำคัญที่สุดเนี่ยท่านผู้ชมครับเราต้องรอให้ตัวเลขมันนิ่งก่อน การจะนิ่งได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่กกต.นะครับเอาละมันอาจจะมีการรายงานตัวเลขว่าตอนนี้ยอดไปถึง192 193 194 หรือบางที่ บางจังหวะเมื่อคืนนี้ผมนั่งเช็คดูเนี่ยปรากฏว่ารายงานขึ้นไปถึง200คะแนนด้วยกัน ถามว่าได้ไหมโดยหลักการมันก็ได้ครับแต่เนื่องจากว่ามันยังไม่นิ่งพอ มันต้องรอให้กกต.ซึ่งเป็นผู้ที่มีหน้าที่โดยตรงในการรับผิดชอบเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับให้เขาแถลงออกมาอย่างเป็นทางการ สมมติอย่างตอนนี้ท่านผู้ชมถ้าเกิดเราเข้าไปดูในเพจของกกต.นะครับเราจะเห็นว่าตัวเลข มันอาจจะไม่ตรงกับเพจของที่อื่นเมื่อช่วงประมาณสัก1ชั่วโมงที่แล้วผมนั่งเช็คดู แต่มาวันนี้ตอนนี้ณเวลานี้นะครับเวลา 10:09 น.กำลังจะ 10:10 น.เนี่ยท่านผู้ชมครับ ถ้าเราไปดูเพจของกกต.หรือว่าของเทียบกับไทย PBS ท่านผู้ชมครับเราจะเห็นว่า มันมีตัวเลขที่ใกล้เคียงกันมากหรืออาจจะเป็นตัวเดียวด้วยซ้ำไป ผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันจะบ่งบอกถึง แนวโน้มที่เราพอจะมองออกอย่างเช่นว่าถ้าพรรคภูมิใจไทย ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเดี๋ยวดูตัวเลขอันนี้คือของกกต.ใช่ไหมฮะ
ครับ
กกต.เนี่ยด้านขวามือสุดท่านผู้ชมเห็นไหมครับภูมิใจไทย174อันนี้แบบ เป็นทางการผมใช้คำนี้นะครับคำว่าเป็นทางการเป็นทางการคือเชื่อถือได้ แล้วก็ ของพรรคประชาชนเดี๋ยวเราโฟกัสไปนี่นิดหนึ่งตรงขวามือตัวเลขโดยรวม174กับของพรรคประชาชนอยู่ที่87นะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ87แล้วก็เพื่อไทยอันดับ3 58อันดับ4เป็นยังไงครับ ลองเลื่อนดูนะครับ อันดับ4เป็นกล้าธรรม56อันดับ5ประชาธิปัตย์10อันดับ6รวมพลังไทยรวมพลัง5ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าพรรคนี้มาได้ยังไง เขามีฉายาว่าพรรคเสียแป้งมันท่านผู้ชมครับได้รับการคัดเลือกได้รับการเลือกตั้งดีกว่าผมใช้คำนี้ก่อน อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกับที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ฟังพี่ต้อยวิเคราะห์ไปแล้วนี่จะทราบเลยว่าพรรคนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรและได้สสได้ยังไงนะครับส่วนอันดับ7ครับมีความสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ อันดับ7จะเป็นพรรคประชาชาตินี่ก็อยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
7พลังประชารัฐครับ
อ๋อ ตัวเลขมันซ้ำนี่
ใช่72อัน4คนเท่ากันไงพี่
ใช่ไหม
ใช่ครับ7 7 2
จริงๆมันต้องเรียง8 7 8ท่านผู้ชมยังงงนะผมยังงงเลยฮะ7คือพลังประชารัฐได้4คะแนนดิบของเขา 1.40% 483,000 เอ๊ะประชาชาติน่าจะไม่ถึงหรือเปล่าอ๋อมันมีบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์นะครับไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าพลังประชารัฐได้4ประชาชาติ4โอกาสใหม่1อันดับ10ฮะ อันดับ10เป็นเศรษฐกิจไม่ได้รวมไทยสร้างชาติ ไม่ได้แต่ท่านผู้ชมอย่าตกใจนะครับเพราะว่านี่เป็นอัปเดตที่ยังไม่อัปเดตล่าสุดแต่เป็นตัวเลขที่อย่างเป็นทางการเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดเราไปดูของไทย PBS ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ใช้อ้างอิงไปหลายช่วงเวลาเนี่ยท่านผู้ชมครับ มันจะมีตัวเลขที่มากกว่านี้ซึ่งผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเราแขวนไทย PBS ไว้ที่ข้างบนก่อน ตัวเลขออกมาจะเป็นยังไงกันแล้วแต่ท่านผู้ชมขีดเส้นใต้ไว้ทุกตัวเลขนะครับรวมถึงจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ด้วยนะครับจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ไอ้นู่นไอ้นี่ทุกจังหวัดเป็นยังไงอะไรก็ว่าไป เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเราก็ไปเอาของกกตเนี่ยเอามาลองเปรียบเทียบดูแล้วจะเห็นว่าตัวเลขกกตเนี่ยมันยังไปไม่ถึงจุดที่ไทย PBS เขามีอยู่ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจเราดูไทย PBS เสร็จปุ๊บเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสอย่างน้อยๆก็ราวๆสัก 80% ที่ตัวเลขของกกตเนี่ยจะขึ้นไปถึงของไทย PBS นึกออกไหมครับเพราะกกตเขาเป็นทางการมันก็ต้องมีการทำเอกสารมีการรายงานกันอย่างขั้นตอนถูกวิธีอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ นี่เป็นตัวเลขของไทย PBS ท่านผู้ชมครับเราไปดูกันว่าเนี่ยนะฮะคุณอนุทินเนี่ยได้193พรรคภูมิใจไทยเมื่อกี้ของกกตอยู่ที่174นะครับแตกต่างกันเยอะ ของพรรคประชาชนเมื่อสักครู่นี้อยู่ที่87คราวนี้118เดี๋ยวเราไล่เรียงทีละพรรคนะครับ118ส่วนเพื่อไทยเนี่ย74ท่านผู้ชมครับ กล้าทำ58ประชาธิปัตย์มาอันดับ5ได้22พรรคไทยรวมพลังเห็นไหมครับเมื่อกี้5นี่เพิ่มมาอีก1เป็น6พรรคต่อมาเป็นพรรคประชาชาตินะครับ4คือเขต1คือปาร์ตี้ลิสต์เท่ากับ5พลังประชารัฐ5เช่นกันเท่ากันนะครับ พรรคเศรษฐกิจได้3คนเข้าใจว่าจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์ พรรคเพื่อชาติไทยได้มา2คนเปิดไปเลยครับเราจะไปดูว่าไทยภักดียังอยู่หรือเปล่าท่านผู้ชม ไทยสร้างไทยยังอยู่นะครับไทยภักดี อยู่ไหมฮะอยู่ไหมฮะเดี๋ยวลุ้นกันหน่อยท่านผู้ชมครับ ไทยภักดีไทยภักดีเสรีอยู่นะครับไทยภักดีท่านผู้ชมครับไทยภักดีได้มา1คนเป็นบัญชีรายชื่อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวเลขเป็นอย่างที่ไทย PBS รายงานแสดงว่าคุณหมอวรงค์ จะได้เข้าสภาท่านผู้ชมครับ ส่วนพลเอกรังษีซึ่งอยู่พรรคเศรษฐกิจจะไม่ได้เข้าสภาเพราะว่า พรรคเศรษฐกิจได้เท่าไหร่ครับปาร์ตี้ลิสต์เดี๋ยวเช็คดูก่อน
3ครับ
3ใช่ไหม3ก็แปลว่าพรรคเศรษฐกิจเนี่ยมีคนเลือกไปไม่ถึงลำดับที่10อย่างที่พรรคนี้เขาต้องการนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ3 3ก็คือได้บัญชีรายชื่อทั้งหมด3คนด้วยกัน นี่เป็นการเมืองภาคพิสดารจริงๆท่านผู้ชมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพรรคเศรษฐกิจทำไมถึงได้ใช้วิธีการหาเสียงในลักษณะแบบนี้ คือเอาคนที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่10เนี่ย เป็นตัวชูโรงในการหาเสียงเลือกตั้ง ไปออกทีวีทุกที่ไปทุกช่องใครเชิญไปหมดแล้วพูดอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นแหละครับก็คือเรื่องของไทยกับกัมพูชา ปรากฏว่ามีคนไทยส่วนหนึ่งซึ่งเชื่ออกเชื่อใจและก็มั่นอกมั่นใจ ในความเป็นพลเอกรังษี ตัดสินใจไปเลือกพรรคเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะครับกรณีแรกก็คือว่าอาจจะรู้ ว่าเลือกแล้วไม่ได้ แต่ก็ยังอยากจะเลือกเพราะเผื่อจะไปถึง พลเอกรังษีซึ่งอยู่อันดับที่10กับอีกส่วนหนึ่งคือไม่รู้จริงๆคิดว่าพลเอกรังษีเนี่ยถ้าเกิดเลือกพรรคนี้ปุ๊บแล้วพลเอกรังษีจะได้เป็นแคนดิเดตได้เข้าไปนั่งในสภาในฐานะสส แต่ปรากฏที่ออกมามันไม่ถึงนะครับไปได้แค่3เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับผมถึงเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่พิลึกพิลั่นพอสมควรทีเดียวสำหรับพรรคเศรษฐกิจส่วนพรรคอื่นก็ว่ากันไปตามนี้เพราะฉะนั้นณเวลานี้เนี่ย 10:15 น.เราก็จะต้องรออย่างเป็นทางการของกกต.ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยัง174อยู่ การนับมันอาจจะล่าช้าไปหน่อยไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมครับแต่ของไทย PBS มันขึ้นไปแล้วว่าตัวเลขไปอยู่ที่100กว่าๆเกือบจะ200เอาตรงนั้นเป็นตัวตั้งไว้ก่อน แต่รอการยืนยันจากทางกกต.และทุกอย่างถ้าไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นคือเป็นทางการเราก็จะเห็นทิศทางของประเทศไทยมากขึ้น